สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เรามาเรียนหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ ไปกันเลยค่ะ ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ 1. ความปลอดภัยในการเล่น 2. ความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคมค่ะ 3. ความปลอดภัยในการใช้ยา 4. ความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ และ 5. ความปลอดภัยของตนเองจากผู้อื่นค่ะ วันที่ 1 เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องความปลอดภัยในการเล่น ความปลอดภัยในการเล่นเครื่องเล่นสนาม เด็กๆต้องรู้จักระมัดระวังตนเองในการเล่นนะคะ เช่น ในการเล่นชิงช้า เด็กๆต้องนั่งบนชิงช้าแล้วค่อยแกว่งนะคะ เด็กๆห้ามยืนบนชิงช้าแล้วแกว่งนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะเด็กๆ ในการเล่นสไลเดอร์ก็เช่นกันนะคะ เด็กๆควรให้เพื่อนคนที่อยู่ข้างหน้าลื่นลงมาก่อน แล้วเด็กๆค่อยลื่นตามลงมาค่ะ ถ้าเด็กๆลื่นลงมาพร้อมกันทั้งสองคน เด็กๆอาจจะได้รับบาดเจ็บได้นะคะเด็กๆ วันที่ 2 เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคมค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเด็กๆจำไว้เลยนะคะว่าเป็นสิ่งของที่เด็กๆเล่นไม่ได้เลยค่ะ แล้วห้ามเอานิ้วไปแหย่ที่ปลั๊กไฟเด็ดขาดนะคะ เพราะอาจจะทำให้เกิดไฟช็อตและอันตรายถึงชีวิตได้เลยค่ะเด็กๆ แล้วก็ของมีคม เช่น คัตเตอร์ กรรไกร มีด ตะปู เด็กๆจำไว้เลยนะคะ ว่าของแหลมคมเหล่านี้ ห้ามเด็กๆเล่นเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะจะเกิดอันตรายได้นะคะเด็กๆ อาจจะทำให้เด็กๆเนี่ยได้รับบาดเจ็บได้เลยค่ะ วันที่ 3 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้ยาค่ะ ยาประกอบไปด้วย ยาภายนอกและยาภายใน ยาภายนอกใช้สำหรับภายนอกค่ะ เช่น เป็นแผล มีดบาด หกล้ม เป็นต้นค่ะ ส่วนยาภายใน คือยาที่ใช้รับประทานเข้าไปค่ะเด็กๆ โดยจะมีด้วยกัน2ชนิดนะคะ ได้แก่ ยาเม็ดและยาน้ำค่ะ ซึ่งการใช้ยาต้องได้รับคำแนะนำจากหมอก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆถึงจะรับประทานยาเข้าไปได้ค่ะ ไม่ใช่ว่าเด็กๆเจ็บป่วย และจะไปซื้อยามาทานเองได้นะคะ เด็กๆต้องไปหาคุณหมอ แล้วให้คุณหมอเป็นคนสั่งยาให้นะคะ วันที่ 4 เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนค่ะ เด็กๆ คะ การที่เราจะข้ามถนน เราต้องข้ามตรงทางม้าลายและสะพานลอยเท่านั้นนะคะ เด็กๆ เวลาเด็กๆจะเล่นกัน เด็กๆห้ามวิ่งเล่นที่ถนนโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะเป็นสถานที่ที่รถวิ่ง ส่วนที่เล่นของเด็กๆ คือสนามนั่นเองค่ะ เวลาเด็กๆจะข้ามถนน เด็กๆจะข้ามถนนเลยได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ข้ามเลยไม่ได้นะคะ เด็กๆต้องอยู่กับผู้ปกครอง ให้ผู้ปกครองพาเด็กๆข้ามถนนนะคะ และเวลาข้ามถนนต้องมองซ้าย มองขวา มองให้รอบคอบก่อน ไม่มีรถถึงจะข้ามได้นะคะเด็กๆ วันที่ 5 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยของตนเองจากผู้อื่นค่ะ เด็กๆ คะ เวลาที่เราไม่ได้อยู่กับพ่อแม่หรือผู้ปกครอง ในสถานที่สาธารณะ เวลาเด็กๆเจอคนแปลกหน้าเนี่ย ให้เด็กๆพยายามเดินหนีนะคะ อย่าเข้าไปใกล้ ไม่อย่างนั้นเด็กๆอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ แล้วเวลามีคนแปลกหน้าเอาขนมหรือของเล่นอะไรมาให้เด็กๆ ห้ามรับเป็นเด็ดขาดนะคะ เพราะเขาจะพาเราไปที่ไหนก็ไม่ทราบค่ะ ทางที่ดีนะคะ ให้เด็กๆอยู่กับพ่อแม่จะดีกว่านะคะเด็กๆ เพื่อเป็นการ ป้องกันตัวเองด้วยค่ะ ในหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนก็จบลงแล้วนะคะ เด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สนุกและได้รับความรู้กันมากมายกันเลยทีเดียวใช่ไหมคะ ก่อนออกจากบ้านเด็กๆอย่าลืม สวมแมสและพกเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เด็กๆ ขอให้เด็กๆทุกคนปลอดภัย คุณครูเปิ้ลจะให้เด็กๆบอกชื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคมที่ทำให้เกิดอันตราย คนละ2ชื่อนะคะ แล้วส่งมาที่ไลน์เหมือนเดิมนะคะ